ครับพี่น้องมีการมีงานนะครับเอินใส่เอินหากันได้เด้อพี่น้องนะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก เจ็ด แปด ห้า แปด สาม หรือว่าจะติดตามทางเพจ Facebook นะครับในของเพจ Facebook รถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์พร้อมกับศิลปินอีสานพัทยาครับพี่น้องไปเที่ยวทางชลบุรีไปเที่ยวทางพัทยาอย่าลืมไปหามาแวแวะไปกินข้าวกินปลาแวะไปเบิ่งหมอลำในห้องแอร์ที่ร้าน ขับลูกทุ่งหมอลำอีสานขนาดแท้ศิลปินอีสานพัทยานะครับ หลังจากที่ลูกหลานลูกหลานทีมงานศิลปินอีสานนะครับไป
เอาลง YouTube ให้
ทำการแสดงกันอยู่ที่งานเลี้ยงปีใหม่บริษัทจอห์นสัน ที โอ เอ Safety System จำกัดนะครับ แล้วก็เดินทางมาหาพี่หาน้องพี่น้องชาวเรานกซุ่มครับและกับมืออื่นนะครับทีมงานไปอยู่ที่นะครับบ้านกุดเช่นมีนะครับอุบลรัตน์และก็ย่ำกลางคืนนะครับอยู่ที่มขคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับขอนแก่นนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเด้อพี่น้องนะครับฝากไปน้ำแน่นะครับเรา